สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับรายการดูดวงชะตา คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนประจำเดือนสิงหาคม 2568 นะครับว่าอิทธิพลของดวงดาวในเดือนนี้นะครับจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับทั้งดวงชะตาไทยและดวงชะตาจีนนะครับที่จะเสริมเพิ่มเติมให้กับคุณนะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาคุณเนี่ย นะจะเริ่มเปลี่ยนมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคม นะครับหลายคนก็จะเริ่มมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิต นะครับจะดีหรือไม่ดีก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนนะเพราะฉะนั้นเข้าสู่เดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับในดวงชะตาเนี่ยอิทธิพลดาวที่จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาคุณเป็นดวงแรก ก็คือดาวพุธ พุธนี้ก็จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในวันที่ 3 สิงหาคม 2568 นะครับ เวลา 8:55 น.พุธนี้เนี่ยนะครับเสิร์ชคือวิ่งอย่างรวดเร็วเข้าสู่ราศีกรกฎ นะครับในดวงชะตา ดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ในดวงชะตาดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีวันที่ 17 สิงหาคม 2568 เวลา 15:24 น.อาทิตย์นี้ก็ย้ายเข้าสู่ ราศีสิงห์กลับเข้าสู่บ้านของตัวเองนะครับโดยตำแหน่งก็เป็นเกษตรนะ ดาวต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ในดวงชะตาดาวศุกร์ก็จะเสิร์ชวิ่งอย่างรวดเร็ว นะครับในวันที่ 22 สิงหาคม 2568 นะเวลา 16:38 น.ศุกร์นี้ก็เสิร์ชเข้าสู่ราศีกรกฎ นะครับโดยตำแหน่งก็เป็นราชาโชคนะก็ถือว่าเป็นผลดีของหลายๆคน นะครับเพราะอิทธิพลดาวศุกร์ร่วมกับดาวพุธณตอนนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 24 สิงหาคมนะครับพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารนะเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองนิดนึงนะครับอย่าหักโหมมากจนเกินไปนะมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระเสาร์ ดาวเสาร์ในเดือนนี้หลายคนกังวล นะครับไม่ต้องคิดมากต่อสิ่งใดนะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะพยากรณ์บอกให้ในคลิปว่าดวงชะตาคุณจะต้องทำอย่างไรบ้าง ดาวเสาร์พัก นะครับ ในวันที่ 23 สิงหาคม 2568 เวลา 20:19 น.เสาร์พัก ก็กลับเข้าสู่ราศีกุม โดยตำแหน่งก็เป็นเกษตร นะครับดังคำพยากรณ์ที่ว่าเสาพักว่าร้ายนักจะเกิดชิบหายวายชีวีธรณีจะสูบกินซึ่งเลือดคน เพราะฉะนั้นพักกลับมาก็ต้องระมัดระวังเหตุเพศภัยธรรมชาติอุบัติเหตุต่างๆนานานู่นนี่นั่นนะครับสำคัญขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนดวงใครดวงมัน ถ้าดวงชะตาคุณดีเสาราหูไม่เสียคุณก็มีโอกาสร่ำรวยเป็นอภิมหาเศรษฐีหรือถ้าดวงใครเสียไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์หรือดาวพระราหูก็ตามนะครับก็ให้ระวังในเรื่องการลงทุนนิดนึงนะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง นะครับก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยในดวงชะตาของคุณนะ เพราะฉะนั้นเสาร์พักกลับมาก็อย่าลืมนะครับ ทำพิธีไหว้นะพระเสาร์นิดนึงเป็นมงคล บทสวดเดี๋ยวอาจารย์ก็จะขึ้นไว้ให้นะครับคุณก็ไปสวดตามนั้นได้ความเป็นมงคล นะผลไม้10อย่างธูป10ดอกนะครับก็ทำที่พิหิ้งพระของคุณนะพอสวดเสร็จปุ๊บ ก็ให้คุณเอาผลไม้นั้นไปบริจาคเอาไปทำบุญให้คนอื่นกินนะครับคุณอย่ากินนะ ก็ถือว่าความเป็นมงคลผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับ พูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระพุธในดวงชะตาพุธนี้เสิร์ชอย่างรวดเร็ว นะในวันที่ 25 สิงหาคม 2568 นะครับเวลา 21:24 น.พุธนี้เสิร์ชเข้าสู่ราศีสิงห์ ร่วมกับดาวอาทิตย์ นะครับเป็นดาวคู่วิชาการหลักการนักแก้ไขปัญหาที่ดีในดวงชะตาของคุณแต่พุธนี้ก็จะเร็งราหู นะเพราะฉะนั้น <laughs> มันก็ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยอาจจะพูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ฟังเหตุฟังผลนิดนึงนะครับในดวงชะตาพุธเสิร์ชเข้ามานะโดยตำแหน่งก็เป็นมหาจักรแล้วก็เป็นราชาโชคนะครับในดวงชะตาจะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาทั้ง12ราศี นะครับในเดือนนี้ก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตานะครับในดวงชะตาจีนก็จะเริ่มเปลี่ยนเข้าสู่เดือนลิง นะครับเป็นเดือนกะซิมนะในดวงชะตาตั้งแต่วันที่8สิงหาคม68เป็นต้นไปนะครับในดวงชะตาเข้าสู่เดือนลิง นะเพราะฉะนั้นดวงเมืองประเทศไทยเนี่ยมักจะวุ่นวาย ทุกปีนะครับเพราะว่าในดวงชะตาดวงเมืองประเทศไทยเนี่ย เกิดปีเสือเดือนมังกรวันม้าเวลากระต่าย นะครับเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาเดือนลิงชงกับปีเสือครับ นะและจะชงกับดวงชะตาโดยเฉพาะบุคคล เพราะฉะนั้นใครเกิดปีเสือเดือนเสือวันเสือเวลาเสือ คุณก็ต้องระมัดระวังนะครับในดวงชะตาของคุณว่ามันไปกระทบสิ่งใด นะผู้บริหารประเทศนะถ้าเกิดปีลิงขึ้นมาก็วุ่นวายครับ มีปัญหาทุกคน นะครับคุณก็ต้องลองไปดูว่าเอ๊ะนักการเมืองคนไหนใครเกิดปีลิงหรือมีลิงในดวงชะตาอันเนี้ย ก็ต้องระมัดระวังปัญหาอุปสรรคนะครับที่จะเกิดขึ้นใครเป็นนักการเมืองนะเดือนนี้ระวังให้ดีนะครับแต่ถ้าดวงเมืองประเทศไทยเนี่ยทั้งไทยทั้งจีนนะครับต้องระมัดระวังความวุ่นวายก็คือเดือนสิงหาคมและกันยายน นะในดวงชะตาก็ต้องไม่ประมาทนะครับทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเข้าไว้ดีสุดแล้วสิ่งที่สำคัญเลยก็ต้องระวังในเรื่องของการเดินทาง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าปีชงเนี่ยมันก็จะเกี่ยวไปอีก4ปีนักษัตร ต้องระมัดระวังคนเกิดนะครับเอียงซิงจีไห่ นะคนเกิดปีเสือปีลิงปีงูปีหมูต้องระวังอย่าไปทำอะไรซึ่งสิ่งเสี่ยงหวาดเสียวไม่ดีในดวงชะตานะครับอย่าขับรถเร็วนะให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยเช่นกัน นะครับคือในดวงชะตาเนี่ยนะครับถ้าในดวงจีนในเดือนสิงหาคมนี้ นะครับเดือนลิงจะส่งผลอย่างไรกับดวงชะตาของคุณตามดวงจีน นะครับราศีบนเป็นไม้กะ นะเป็นธาตุไม้ราศีล่างเป็นปีวอกนะครับลิงเป็นธาตุทองจะส่งผลอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคนที่เกิดใน คนธาตุดินธาตุดินเจอทองคุณมีโอกาสได้จ่อเจียซิง นะครับคุณจะได้กินของดีของมงคลจะมีโอกาสที่จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในดวงชะตาในเดือนนี้ นะครับคนเกิดธาตุทองล่ะเจอทองคุณจะพบพรรคพวกเพื่อนฝูงเข้ามาเป็นพี่เป็นน้อง นะครับเข้ามาในเดือนนี้นะคนเกิดธาตุน้ำล่ะคุณเจอทองเป็นอย่างไรดวงชะตามักจะมีเกณฑ์การเจอผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสิ่งที่หวังทางไกลมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จบางคนรอคอยข่าวดีคุณก็มีโอกาสได้ข่าวดีนะครับคนเกิดธาตุน้ำ ต่อมาคนเกิดธาตุไม้เจอทองเป็นอย่างไรดวงชะตาคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพ นะครับหรือบางคนอาจจะไปทำในเรื่องสิ่งที่เกี่ยวข้องกับผิดกฎหมายผิดศีลธรรมต่างๆนานาต้องระวังนะครับหรือเช่นคนที่เป็น call center นะเป็นเขมรนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับต้องระวังการถูกจับจะมีคดีความหรือดวงชะตาบางคนนะอาจจะได้งานก็ได้แต่ว่าเป็นงานที่หนักและเหนื่อยในดวงชะตาของคนธาตุไม้นะครับต่อมาคนธาตุไฟเจอทองคนโสดมีโอกาสที่จะเจอคนรักคู่ครองที่ถูกอกถูกใจคุณอาจจะหลงไหล ในเสน่ห์หลงจนกลับบ้านไม่ถูกนะครับคนโสดไม่คนที่มีคู่แล้วดวงชะตาคุณมีโอกาสพบเจอโชคลาภเงินทองสิ่งที่ดีๆเข้ามาสำหรับดวงชะตาของคนธาตุไฟนะครับอันนี้ก็คือคำพยากรณ์โดยรวมๆนะครับนะตามดวงจีนระบบธาตุและในเดือนนี้นะครับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จะบูมนะครับจะเด่น1เดือน นะครับเพราะฉะนั้นการซื้อการขายต่างๆจะประสบความสำเร็จนะ ท่านใดสนใจให้ดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียด นะครับดูดวงชะตาเสริมดวงดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับในดวงชะตาคุณเป็นอย่างไรบ้าง นะครับตั้งแต่ดาวพฤหัสบดีย้าย บางคนบ่นบอกไม่สบายป่วยนู่นนี่นั่นอ่อนละทวยรวยริน บางคนเป็นไข้บางคนเป็นโควิดบางคนไข้หวัดบางคนไอไม่เลิกโอ้ย นะดูแลสุขภาพนิดนึงนะครับพยายามกินอุ่นๆเข้าไว้ ขิงข่าตะไคร้กินเข้าไปครับ บำรุงธาตุไฟดีนะครับ อันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพิจิกเนี่ย นะครับอิทธิพลดวงดาวดวงแรกซึ่งจะย้ายราศีเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วคือดาวพุธ ตั้งแต่วันที่3เป็นต้นไป นะครับ3สิงหาคม68เวลา 8:55 น.นะคืองี้คุณมีโอกาสเด่นถ้าคุณกำลังดีลติดต่องานธุรกิจ หรือการเงิน ต่างๆนานาเนี่ยนะ คือคุณอาจจะคาดเคลื่อนถูกเลื่อนไปบ้าง แต่พอ ถ้าก่อนสิงหาเนี่ย ดาวการงานเด่น วันที่ ตั้งแต่28 29 30 31จะสมหวัง ได้งาน นะครับ ยังเป็นอย่างดีนะ แต่ถ้าอิทธิพลดาวพุธเสริฐฟ้าบอย่างรวดเร็วนะครับพุธเข้าสู่ภพสู่ภะ คุณก็จะมีความสำเร็จ นะครับในดวงชะตาทางไกลต่างถิ่นต่างแดนโชคลาภก็ดี ไม่ได้มีปัญหาช่วงนี้ตั้งแต่3สิงหาเสี่ยงโชคลาภได้นะครับ เสี่ยงโชคลาภได้ประสบความสำเร็จ มาพูดถึงดาวต่อมาคือดาวพระอาทิตย์ อย่างที่บอกเนี่ยดาวพระอาทิตย์ของชาวราศี พิจิกเนี่ย นะครับตอนนี้อยู่สู่พระ แต่พอวันที่17สิงหาคม68เป็นต้นไป อาทิตย์ย้าย 15:24 น.เข้าสู่ภพกัมมะเป็นเกษตรหมายถึงการงานของเจ้าชะตา จะมีความมั่นคงมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี คุณสามารถที่จะบริหารจัดการงานได้อย่างเต็มที่ นะครับ แต่ดาวพระอาทิตย์จะเล็งกับราหู พระอาทิตย์ราหูอาจารย์เรียกว่ามืดกับสว่าง มันเปรียบเสมือน ประเทศไทยกับอเมริกาเนี่ยตัวอย่าง ไทยกลางวัน อเมริกามืด ถามว่าจะคุยกันรู้เรื่องไหม เขาเลยต้องพบกันคนละครึ่งทาง การเจรจาธุรกิจผลประโยชน์ต่างๆ 50-50 จะดี นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถเจรจาตกลงได้ก็จะราบรื่นไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณเจรจาตกลงไม่ได้นี่เหนื่อยแล้ว มันจะมีอุปสรรค นะครับก็ต้องทำให้ดีนะมีโอกาสที่ดีเรื่องงานนะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เนี่ยดวงชะตาคุณเสิร์ชตั้งแต่22 สิงหาคม 68 เวลา 16:38 ศุกร์เสิร์ชเข้าสู่ภพ สู่ภะ เป็นราชาโชคครับ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณยังไงก็ดี คู่สัญญาให้การช่วยเหลือสนับสนุนราศีพิจิกเป็นอย่างดีมาก ความรักมีความสุข นะครับความเสียหายจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ให้ระวังเรื่องเมาส์แตก นะคืองานยากๆก็อาจจะมาหาคุณ ถ้าเมาส์แตกเรื่องอะไร เดินตกท่อเป็นข่าวมันไอ้สิ่งที่มันไม่น่าจะเป็นข่าวดังมัน <laughs> เอาอย่างอื่นดีกว่า งะแก้ไขปัญหางานยากสำเร็จ อะไรเงี้ย <laughs> โอเคไม่มีปัญหา นะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยนี่คือดาวสำคัญดาวพระเสาร์ เสาร์พัก 23 สิงหาคม 68 เวลา 20:18 19 เพราะฉะนั้นเสาร์พักให้ทำพิธี ไหว้พระเสาร์นิดนึง นะไหว้พระเสาร์ นะครับ เล็กๆทำที่ห้างที่บ้านที่หิ้งพระคุณน่ะ ผลไม้10ผลธูป10ดอก นะครับความเป็นมงคล พอคุณไหว้เสร็จปุ๊บ นะธูปหมดก็ให้ลาผลไม้ อย่ากินนะเอาไปทำบุญบริจาค ให้คนอื่นกินไปแต่ถ้า ไม่มีใครนั่นก็คุณก็เอาไปทิ้ง ไม่ใช่ทิ้งถังขยะโดยไร้ประโยชน์นะ คุณไปทิ้งตามต้นไม้รากไม้ให้เป็นปุ๋ยซะ อย่างน้อยเป็นปุ๋ย ก็มีประโยชน์นะครับ ในดวงชะตา อันนี้ ต่อมา เพราะฉะนั้นเสามาเนี่ยเป็นเกษตรคุณจะมีสังคมเพื่อนฝูงสังคมทำตัวเหมือนญาติสนิท นะเพราะฉะนั้นเสาราหูอยู่พันธุคุณจะเกิดทรัพย์เกิดโชคเกิดเดชอำนาจบารมีมีบ้านทรัพย์ที่อยู่อาศัยมั่นคงใหญ่โตมากขึ้นครับ แต่ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จแต่ย้ำขอให้เสาราหูอย่าเสียนะครับ ไอเสียเดิมมันแล้วแต่ต้องดูจร ว่าปัจจุบันมา หนักหนาสาหัสอย่างไร ถ้าไม่เสียก็โอเคนะครับคุณก็ จะมีความสำเร็จมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะ อันนี้มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระพุธ ในดวงชะตาพุธนี้จะเสริฐเป็นมหาจักรราชาโชค วันที่ 25 สิงหาคม 68 เวลา 23:24 น.พุธเสริฐเข้าสู่ภพกัมมะ ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ คืองี้ถ้าติดต่อเจรจาอะไรก็แล้วแต่หรือยื่นสินเชื่อธนาคาร สุดๆเลยนะอย่าเลย 25ไม่งั้นจะไม่สำเร็จ ให้ทำก่อน นะครับ ถ้าไม่ถ้าเลยถ้าเหนื่อยแล้วทีนี้ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะ เพราะฉะนั้นดาวพุธเข้ากรรมะ คุณจะมีงานทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับราภะกรรมะโชคลาภวิ่งเข้าหางานคุณอยู่แล้ว พุธอันธพาลวิวาทราหูการพูดคุยเจรจาต่างๆมันไม่ค่อยราบรื่น เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้เหตุผลในการพูดคุยจึงจะดี เพราะถ้าคุณใช้เหตุผลคนเรา รับฟังเหตุผลอยู่แล้ว นะไม่ได้ด้วยอารมณ์นู่นนี่นั่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีวาทศิลป์หน่อย ใช้เทคนิคการพูดหน่อย จึงจะดีนะครับ อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นการเงินคนราศีพิจิกเนี่ยกระดุมพระมรณะ คุณมีเกณฑ์การจ่ายเงินอยู่แล้ว นะหมดเปลืองไปกับทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับมันมีทั้งรับทั้งจ่ายเพราะบางทีคุณได้เงินมายังไม่ทันอะไรเลยจ่ายแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นเก็บไว้หายใจสักคืนนึง นะเพราะฉะนั้นก็วางแผนด้านการเงินให้ดีแต่ว่าดวงคุณเนี่ยช่วงปลายปีนี้จะมีเงินก้อนโตก่อน ปีนี้ปลายปีนี้กับปีหน้าเงินก้อนโตไม่ต้องห่วง นะครับ ต่อมามาพูดถึงพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ ในดวงชะตาพระจันทร์จะเพ็ญวันที่ 9 สิงหาคม 68 เวลาบ่าย 3 โมง จันทร์เพ็ญอยู่สหัชชะ ดีในเรื่องของการเดินทางติดต่อสื่อสารสังคมเพื่อนฝูงให้คุณต่อเจ้าชะตา และพระจันทร์ดับ ในวันที่ 27 สิงหาคม 68 เวลาบ่ายโมง 14 นาทีนะครับอยู่ที่ การงานวันนั้นระวังนิดนึงอาจจะ มีอุปสรรคมีเรื่องเสียเงินนะครับชาวราศีพิจิกนะ โอเคอันนี้ก็ครบแล้วนะครับในดวงชะตาของคนพิจิกก็ลุยให้เต็มที่ครับจะประสบความสำเร็จคุณก็จะมีความสุขดีนะ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ